ปวดท้องด้านขวาเป็นอะไร หมอตอบกลับความเห็นนี้นะคะ โดยปกติเราก็ต้องแยกก่อนว่าเป็นด้านขวาบนหรือว่าขวาล่างนะคะ ถ้าขวาบนส่วนใหญ่มักเกิดจากโรคตับ โรคถุงน้ำดี หรือลำไส้เล็กส่วนต้นนะคะ ก็หมอก็จะต้องซักประวัติก่อนว่าอาการปวดเป็นยังไง มีตัวตาเหลืองหรือเปล่า ถ้ามีตัวตาเหลืองต้องระวังโรคตับ หรือว่าพวกโรคท่อน้ำดี แต่ถ้ามีอาการเกี่ยวกับการกินอย่างเช่นกินแล้วอิ่มง่าย มีแสบร้อนท้องด้วย อันนี้ก็ต้องระวังลำไส้เล็กส่วนต้นค่ะ ในขณะที่อาการของขวาด้านล่างเนี่ยมักเป็นโรคที่สัมพันธ์กับลำไส้ใหญ่นะคะ หรือว่าเป็นไส้ติ่งก็ได้นะคะ แต่ไส้ติ่งมักเป็นฉับพลันมากกว่า ถ้าโรคเรื้อรัง หรือว่าปวดเป็นๆหายมาหลายวัน ก็ต้องระวังโรคของลำไส้ใหญ่นะ ก็เป็นได้ตั้งแต่ติดเชื้อ ลำไส้แปรปรวนนะคะ ลำไส้อักเสบ หรือแม้แต่มะเร็งลำไส้ก็ยังเป็นไปได้เหมือนกันนะคะ นอกจากนั้นในผู้หญิงนะคะ ถ้าเป็นด้านขวาล่างก็ต้องระวังพวกปีกมดลูกนะคะ หรือว่าท่อนำไข่ด้านขวาก็เป็นไปได้นะ แล้วก็บางคนค่ะ ถ้ามีปวดร้าวไปบริเวณสีข้าง ก็ต้องระวังว่าเป็นพวกโรคของนิ่วในท่อไต ถ้าใครมีคำถามหรือมีอาการอย่าลืมคอมเมนต์ไว้นะคะ